สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน map Anime Last Stand นะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิว Yoruichi นะครับทุกคนนี่ ตัวนี้เลยนะ นี่นะครับอาจจะมืดไปหน่อยเนาะ ซึ่งตัวนี้นะครับเป็นตัวละคร Mythic เนาะ สามารถไปหาได้จาก banner หนึ่งและ banner สองนะครับทุกคนไปสุ่มกันได้นะ ซึ่งในอนาคตผมคิดว่ามันน่าจะ evo ขึ้นไปได้ด้วยนะครับ นี่ Assassin Captain เนาะ เลเวลหนึ่งนะครับ skill T ไม่มี ไม่มี buff ไม่มี passive อะไรทั้งนั้นนะครับ นี่ damage เริ่มต้นนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ ระยะ ยี่สิบ นะครับ หกวิตีหนึ่งทีนะครับ อ่ะโอเค รีวิวแบบดิบๆเลยนะครับทุกคน อ่ะเราไปเจอกันในเกมดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ไป let's go โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวาง Yoruichi กันเลยดีกว่านะครับเนาะ โอเค นี่นะครับ ใช้เงินวางนะครับอยู่ที่หกร้อยนะครับ นี่ แล้วก็ อืม วางได้สี่ตัวนะครับทุกคน เดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์กันก่อนดีกว่านะครับ นี่นะ ก็จะเป็นการกระโดดไปถีบอย่างนี้เลยนะครับทุกคน ขั้นแรกนะครับใช้เงิน สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ เอ่อ เพิ่ม damage นะครับ เป็น สามพันสี่ร้อยสิบ นะครับ อ่า ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน สี่พันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับ เพิ่ม damage นะครับ เป็น ห้าพันเก้าร้อยหกสิบ เนาะ อ่า เพิ่มระยะเป็น ยี่สิบสอง ด้วยนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน เจ็ดพันสามร้อย นะครับ เพิ่ม damage นะครับ เป็น แปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ นะ เออ แล้วก็แอนิเมชันใหม่ครับ spin kick นี่ ก็จะเป็น Hybrid นะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นลาย เอ แอล อี แบบนี้เลยนะ อ่า เนี่ย เตะเป็นพายุอะเมื่อกี้ ดูดิ ใช่ปะอ๋อ เป็นพายุเลยนะครับทุกคน อ่า โอเค ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ เพิ่ม damage นะครับ เป็น หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อย นะครับ แล้วก็ลดระยะเวลาการโจมตีนะครับ เหลือ ห้าจุดห้า เนาะ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นสามพันแปดร้อย นะครับ เพิ่ม damage เป็น หนึ่งหมื่นหกพันสามร้อย นะครับ เพิ่มระยะนะครับ เป็น ยี่สิบห้า แล้วก็ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย นะครับ เพิ่ม damage ไป สองหมื่นเจ็ดร้อย นะครับ ขั้นต่อไปนะครับ ใช้เงิน หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับ เพิ่ม damage นะครับ เป็น สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย เพิ่มระยะเป็น ยี่สิบแปด แล้วก็เพิ่มระยะเวลาการโจมตีนะครับ เป็น หกจุดห้า ก็แอนิเมชันใหม่ นี่เลย ก็จะเปลี่ยนเป็น circle แบบนี้นะเลยนะครับ ก็จะเป็นการ ปลดพลังของตัวเองอะแล้วก็ต่อยไป ขั้นสุดท้ายนะครับ ใช้เงิน สองหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ damage จะเพิ่มเป็น สามหมื่นแปดพันสองร้อย นะครับ เพิ่มระยะเป็น สามสิบห้า เนาะ โอเค นี่นะครับสำหรับเจ้า Yoruichi นะครับ ผมคิดว่ามันไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะ อัพได้แปดขั้นนะครับหนึ่งตัวใช้เงินอยู่ที่หนึ่งแสนนะครับอ่า เอ่อส่วนตัวผมคิดว่ามันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะอืม สำหรับมือใหม่เนาะผมคิดว่าคาวากิมันดีกว่านะครับเพราะตีกระดูกหักด้วย อ่ะเป็นไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเจ้า Yoruichi นะครับเนี่ย เจอใหม่คลิปหน้าครับ